สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารนะครับเนาะ นี่ครับร้านนี้นะครับเนาะ Little Farm Hug นะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ ตามหาลุงพลนะครับลุงพลอยู่ร้านนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆครับ ตอนเย็นนะครับเนาะบรรยากาศร้านก็ โอเคนะครับนี่ ร้านก็สวยนะครับเนาะ นี่ครับ ร้าน Little Farm Hug นะครับ บรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับชื่อร้านนะครับเนาะ บริเวณหน้าร้านนะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับเนาะ อากาศก็เย็นสบายนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ Little Farm Hug นะครับ ลุงก็พามาดูบริเวณรอบๆนะครับ หน้าร้านนะครับ ร้านอาหารนะครับ ก็ใครอยู่แถวนี้ก็มานะครับ อาหารนะครับ รับประทานอาหารตอนเย็นๆก็บรรยากาศหน้าร้านก็ดีนะครับ ก็ขอจบคลิปแล้วแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ สวัสดีครับ